ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้เพิ่นมาฝากให้น้องดีตาบ่
แม่น FC เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์
ปา ดเพิ่นถือ ถือเลขอีหยัง
เพิ่นถูกเลขกันนั่นล่ะเมืองนอก
ตำลาว
แม่น
ที่ว่ามาบนไว้บ่จ้า
จ้า
ปาดเดี๋ยวพี่น้อง
เพิ่นก็เลยซื้อขนมมาฝากน้อง
โอ
ซื้อข้นมมาฝากน้องดีตาเพิ่นถือตำลาวเนาะค่ะเพิ่นได้ของมาแก้บนเนาะจ้า
จ้า เพิ่นก็ฝันดีดีแล้วเพิ่นฝัน
ว่า
เจนุชมื้อนี้
เพิ่นฝันว่าเพิ่นมาอยู่กาบอยู่นี่แล้วว่าซั่น
อืม
ก็เป็นหม้อยผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่น
อืม เออ
อ้อเพิ่นอยู่ไสตอนนี้น่ะ
เว้าให้ฟังเมื่อกี้นี่ ตอนนี้เพิ่นอยู่ในนั่นเพิ่นไปหา
ไปเยนุชพาไปนะ
โอ้ไปไปไป
ปู่แล้ว นี่ไปเอาโทรศัพท์แป๊บหนึ่งเด้อ
ครับผมวันนี้ก็มี FC นะครับผมมาแก้บน
ค่ะอันนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ของย่าเนาะค่ะโอ
ที่ได้แก้บน ครับผม้
เพิ่นได้มา
โอ้แต่งชุดสวยมาเลยนะครับ วันนี้นะครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ตามมาครับผมตามมานะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
แม่ขอถุงใส่อันนี้ได้ไหม
เออหลายบ่
เด้อเอาอันนี้ออกออกก่อนออก
เอาแจ้งนะดา
เดี๋ยวจะพูด
เดี๋ยวตาปวดก็ได้มั้งเลย
แค่เก่านี่
เอาเดี๋ยวมา
ถือไปถือมาคือหาย
ซื้อไปซื้อมาหายลงไปแต่หามันหายเฉยเนี่ย
มา
มาอยู่ของข่อยก็หายส่งข่อยย่างเป็นวิ่งข่อยย่างออกบ้าน
เอามาขึ้นพี่น้ำก็ได้หลาย
ทำความสะอาด
โอ้ถือกบ่ค่ะมือถือกตัวใดก็จ้า
แปดหกหกแปดแปดหก
แปดหกหกแปดตำเล่าว
แปดหกหกแปด
ปาด
ตำลาว
อันออกหกสามมันก็จะได้หลายอยู่เลย
ค่ะ
ได้หกแปดออกจาก
วันนี้มาขอตัวมาแก้บนเนาะ
ออกตัว บ่ตรง
โอ้มันบ่ได้ตัดเลน
แกบนคน
อืม
บัดซื้อสามตัวมันก็เลยบ่ได้
ได้ระบอล
ค่ะ
คนได้
ทุกคน
และยังเอาออกครบแล้วนะ
เพิ่นถือกตำเล่าวเนาะค่ะเนาะมาแต่ไสเนาะจ้า
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์คือว่าฝันอยู่
เออพูดแบบปัน
ฝันค่อยเนี่ย
ฝันเกี่ยวบ่จ้า
ปันไว้จังใดครับ
จ้า ฝันเห็นงูสามตัวอยู่เพดาน
เดี๋ยว
ตัวบักใหญ่นอนโกนอยู่
เอาตั้งเพิ่งสิ
นอนโกนนิ่งนิ่งก่อนสิได้มานี่สาม
อันซุ่มอันแดงๆ
ตั้งบอก
ตัว
จ้า
เราเริ่มมาเห็นนาคนาคสามตัวพอดีเลี้ยงกันอยู่นะ
ก็ได้นี่ก็ได้ ตั้งตั้งบน
ครับ
ตั้งบน
เลยโอ้ยปูยาไปตามฮอดเฮือนเนาะ
โอ
บัดนี้บ้านบ้านเลขที่เฮือนน่ะสามสิบห้าหมู่เก้า
้ ครับ สามสิบห้าหมู่เก้า
ว่าสิซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้อยู่
สามห้าเก้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
สามห้าเก้าเอาหลอดมาให้แหน่คุณเอาหลอดมาให้แหน่เธอ
มาที่ไหนมา สามห้าเก้า
สามห้าเก้าสวยเนาะ
สวยครับเลขสวยครับสามห้า
สวย
สามห้าเก้า
เก้า
จ้ะ
โอ้สิบ่มารัฐบาลไทยซะบ่ล่ะ
อืม
นั่นละหนูก็วางสั่นละ
ฝันเห็นงูสามตัวเหรอครับ
ค่ะ นอนหนิ่งรู้ที่ดัน
โอ้
เลยตื่นมายังมื้อเช้าหมู่เลยไปเอิ้นไปส่วนมาหาน้องลิต้า
อืม
ครับ
ก็เลยได้มานำกัน มาไหว้ปู่นำกัน
มีไฟแช็กบ่ล่ะจ้ะ
อืม
มีอยู่เนาะขึ้นเทิงก็ได้จ้าบัดนี้
จุดธูป
ขึ้นเทิงก็ได้
ไหว้ปู่ย่าก่อน
เดี๋ยวว่า
มาครั้งที่สองเด้
มาครั้งที่สองนะครับ
จ้า
ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็สิมาบนนะคะ
เอาอันเจ้าคำหมาก
วันนี้
คำคำคำหมากไหว้ปู่ย่า
มาแก้เนาะค่ะเนาะ มาแก้บนแล้วก็ขอต่อนะจ้ะ
โอ้ปู่ย่าต่อเนาะ
บ้านเลขที่สามห้าเก้านะครับ ฝันเห็นงูนะครับ
อ่า
สามห้าเก้า
จะไปออกเลขอีหยังนี่เห็นอยู่เห็น ออกเลขอีหยังตามหาสองเทื่อมือเดียว
มาออกไล่บ้านสามหาสองเที่ยเลย
จ้ะ
เอาให้เพิ่นตั้งจิตขอเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วล่ะสิได้ถือที่ดอกเมื่อคืนนี้ก็ฝันอีก
อืม
ฝันเห็นเด็กนั่งข้างๆคล้ายๆมามานั่งอยู่ศาลปู่นี่ล่ะ
ครับ
แต่เด็กน้อยมันอยู่ข้างซ้ายเด็กกอดเด็กน้อยมีผู้หนึ่งมีคนผู้ชายผู้หนึ่งบอกว่า ให้กอดแบบปลื้มแบบให้น้ำตาไหลเป็นเป้าออกมาเลยน้ำตา อังเป้าตาแต่ว่าบ่ได้ยศยศนั่น
เดี๋ยวนะ
ที่ฝัน
ตีเป็นยังไงครับ
ที่เป็นเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งดอก
ครับ
แต่บ่ได้คิดจั่งซั้นคิดว่าน้องลิต้าแล้วล่ะ
เลขสิเข้า
อ๋อ
เด็กน้อยผู้นั้นน่ะคือน้องลิต้า
ครับ
กวาดกันไปโรงเรียนแล้ว
ขนตาดำขนตาดำนะ
อื
นี่แหละก็มาจังบ่ได้เห็นเลยก่อนแล้วเมื่อคืน
ม แต่ก่อนแล้ว
อันนี้ว่างไว้
อืม
เมื่อคืน
นี่ได้บ่จ๊ะ
ได้ครับได้
ได้ครับผม
ปู่ย่าเด้อนำกันนั่นล่ะปู่ย่านำกัน ขอพรกับปู่ย่าก่อน
นี่คนนี้ได้ไหมครับ
ขอให้ลูกได้โชคได้ลาภสมปรารถนาเด้อปู่ย่าพาปลดหนี้ให้หมดหนี้หมดสินเด้อน้ำแดงเจ็ดสิบขวดอยากได้ก็พากันเอามานั่นล่ะนั่งอยู่ใส่ผาลิโนนี่มันถือน้ำนั่น
มีน้ำแดงเจ็ดสิบขวด
วันนี้ขอให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้านั่งสุคนสายทอง
กินสิบขวดน้องลิตาน้องลิ
ปาด
มันโคกหนองแวง
น้องลิตา
ตำบลนายงอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรบ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่เก้าเด้อปู่เอ้ยไปขอฝันอีกเด้อให้ลูกได้ลาภได้โชคได้ลาภนำแหน่มีเงินมีทองพุดนี้ปู่ย่าล่ะสิช่วยเพอเพิ่นดึงลูกหลานเพิ่นมาเด้
ครับ
อืม
บ่ได้คิดว่าสิได้มาก็ได้มา
โอ้ ครับ
มาแล้วเพิ่นยิ้มใส่ว่าซั่น
โอ้
ปู่ยิ้มใส่
เออเมื่อกี้มันยิ้มอีหลี
มื้อนี้ยิ้มทั้งสองมื้อนี้
โอ้วันนี้ยิ้มทั้งสอง
แม่นยิ้มแหม
โอ้
เลย
ย่าก็ยิ้ม
ปู่ย่ายิ้มใส่
ยิ้มทั้งสองเลยยิ้มสอง
งวดที่แล้วมันคือตำเล่าวแปดหกเนาะ
ปู่กับย่า จ้าแปดหก
แล้วก็มาฝันว่า
เพิ่นให้คักให้แน่คัก
ฝันฝันนี่บ้านเลขที่เท่าใดก็จ้ะ
สามสิบห้าหมู่เก้า
สามสิบห้าหมู่เก้าสามห้าเก้า
สามสิบห้าหมู่เก้า
สามสิบห้าหมู่เก้าบ้านโคกหนองแวงตำบลนายูงอำเภอศรีธาจังหวัดอุดร
จ้าเพิ่นมาแต่ปุ่นเด้
ตามไปเขาฝันเด้อเพิ่นตามไปเขาฝัน
อเพิ่นมาบนปูได้สามห้าเก้าเนาะ
งามคักเลขสามหาเก้าสามหานี่
สามห้าเก้านะครับ
ออกออกดีดีสามหาหาสาม
โอ้เลขสวยเลขสวยครับผม
จ้ะเลขสวย
สามห้าเก้ากลับหัวด้วยเป็นสามห้าหกนะ อย่าลืมนะครับ
สามห้าหกแม่นสาม
อัน
ครับ
ห้าหก
กาฬสินธุ์บ่
จ้ะ
กาฬสินธุ์
เพิ่นอยู่กาฬสินธุ์น่ะนวลอยู่อั่นบ้านโคกหนองแวงนี่อำเภอศรีธาตุนี่แหม
โอ้มาทางนี้
อืมอืม
จ้ะ
มาทางสีธาตุ
ค่ะเพิ่นไปเปิดร้านอยู่อั่นท่าคันโท
เออแมน
จังหวัดกาฬสินธุ์หมู่นั่นน่ะ
ผม
นั่นซ่อมรถไปผ่าน
แกผ่านบ่อย
ผม
ไปแถวนั่นก็ไปซ่อมเลย
ไม่ ผมมาจากไหนแล้ววันนั้นมาจากสุรินทร์วิ่งวิ่งผมว่าเอานี่ท่าคันโท
เออ
จ้ะท่าคันโท
เอาจะไปอุดรยังไงทีนี้หรือมาออกสีธาตุเนี่ย
นั่นเห็นไหมว่าเจอกันอีก
ตั้งรับ
<laughs> ได้มาเจอกัน
อืมสามห้าเก้านะครับผม
สามห้าเก้า
ยับขึ้นเทิง
สามห้าเก้า
บอก
เลยจ้ะ
นะครับ
แน่
คือว่าฝันเห็นงู
เดี๋ยวเสียวเต้นมากลางอยู่
จ้ะ
งูงูไปอยู่บน
อัน
บนเพดานเลย
บนเพดานบ้านเราเลยใช่ไหมครับ
โคนอยู่จุดจุดเออจ้ะ
โอ้
ที่หวยออกอะไรนะศูนย์แปดหกนั่นแหละ
มือแรง มือแรงมือแรง ครับครับ
ศูนย์มันก็มีศูนย์โค้งเป็น
เอาบาทนี้
สองทุ่มครึ่ง
กลมแล้วก็มันเป็นโบโบเข้าไปนะไม่ใช่เรียบอย่างนี้นะเพดานในใน้ฝันน่ะโบ
เด็กเล่าเด้อรวยงานโอ ครับผม
ท่านก็นอนโค้นอยู่
มัน มันเป็นปล่อง
อันน้ำแดง
สามใช่ใช่แมนจ้ะเลยเป็นศูนย์เนาะ
น้ำแดงจักขวด
เออ
มันตี
เจ็ดสิบเจ็ดสิบขวด
เจ็ดสิบขวด
น้ำ
เจ็ดสิบ
อ่ะ
แดงเจ็ด
ขวดจ้ะ
เด้อบัดนี้พนม
สิบขวดนะครับ
จ้ะ
มือขึ้นเด้อสิบอกปู่
จ้ะ จ้ะ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอะหังวันทา นาคาธิบดีปูสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอะหังวันทา นางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ สาธุสาธุ ปูแปดศอกยาแปดศอกปูเจ้าที่ยาเจ้าที่ยาเมืองลับแลยาสองนาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานได้มาเฮ็ดมาสร้างเมื่อนี้ลูกหลานเพิ่นมาทางไกลบอกซื้อนามสกุลเจ้าของเด้อค่ะเด้อเพิ่นมาถวายน้ำแดงเจ็ดสิบขวด เพิ่นมาแก้บนแล้วตามที่เพิ่นได้บนได้เว้าไว้กับปู่กับย่าเด้อมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดตามสัจจะขอให้เทวดาได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโชคเปิดดวงการงานการเงิน ให้รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อมารับเอาเด้อลูกหลานขออัญเชิญ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขออาราธนาเทพยดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มารับเอาเด้อมือนี่เพิ่นถวายน้ำแดงเจ็ดสิบขวด เปิดโชคเปิดลาภเปิดให้ลูกให้หลานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เปิดดวงรวยอย่าได้มีมือตกต่ำให้เนื้อผู้เนื้อคนให้โชคลาภมหาลาภด้วยสัจจาวาจาที่เพิ่นมีต่อปู่ย่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมีสัจจาวาจาก็ให้เพิ่นร่ำร่ำรวยรวยให้เพิ่นถืออีกเด้อเพิ่นสิขอโชคขอลาภอีกมื้อนี้เปิดดวงการงานการเงินเปิดโชคเปิดลาภพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาอัครยตานังเอติมหังคยตรัง เอเตมหากริยสักเอติมหากรกยตมรังเอเตมารวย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 ด้วยนะโมพุทธายะนะมาพระธาจัพพะกะสะ ปู่เอ้ยงาเอ้ยปู่โสมเฝ้าทรัพย์ขึ้นมาและกาเปิดหีบสมบัติให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ที่ได้มาไหว้สักการะในมือนี้ด้วยเถิดสาธ
สาธ
สุาธุ
สาธุ
ุ
สาธุสาธุ
เปิดเด้อปู่เอ้ยงาเอ้ยเพิ่นมีสัจจะอยู่
เปิดเด้อ
น้ำแดงเจ็ดสิบขวดนะครับ
ให้เพิ่นได้ต่ออีกเด้อ
สา ได้ตำลาวได้ตำลาว
อาบาดนี้
ตำเล่า
อืม
ตำเล่าต่อ
อืม
สองทุ่มครึ่งนี่ละ
เออสมปรารถนา
เจ็ดสิบขวดนะ
ไป
สองทุ่ม
ครับผม
บอกเพิ่นทั้งๆก็ได้อธิษฐานจิต
ครึ่ง เจ็ดสิบขวด
งั้นดอก
เอาเด้อ
ครับให้ท่านอธิษฐานจิต
เพิ่นอยากได้เจ็ดสิบขวดก็เอามาถวายให้แล้ว
ครับผม
แรงยัง
อืม
ขวดโอ้หนึ่งมาเลย
อืม
อุ้ยหนึ่ง
มาคันคันถือมือมือมือแรง
นั่น ฮะ
กอดดิกหน่อยเป็นหนึ่ง
อีกอะ
หนึ่งนะครับ
เออ
มือแรงถือกันนั่นอีก
หนึ่งมาแล้ว
หนึ่งมาแล้วหนึ่ง
โอ้ยหนึ่ง
หนึ่งมาแล้ว
หนึ่ง
มาแล้วนะครับ
อุ้ยดิกหน่อยเนาะหน่อยก็น้องลิต้าไหม
อืม
โอ้ย FC น้อง
กอด
เดี๋ยวถ้า
ลิตา
หัวเพิ่นเพียง
รุ่นเลข
เด้อค่ะ
รักแร้นี่กอด
อืม
อืม
กอดเมื่อคืนนี่
ครับ
กอดแต่ขนตาคือน้องเลยขนตาอาจสิเป็นน้องก็ได้
ฝันฝันเห็นเด็ก
ไปเข้าฝันเฮ็ดให้ปู่เฮ็ดให้เป็นน้องก็ไปเข้าฝัน
อืม ครับ
เพิ่นไปซื้อ
น้องลิต้าล่ะแต่ว่าจำขนตาเพิ่นได้ขนตาหนาๆ
บาง บางคนเป็นรูปปั้นนั่นปู่กับย่าอั่นอยู่นี่ได้แล่นนำก้นได้เพิ่นบ่มาแก้บน
หนึ่งมาแล้วนะครับผม
ได้ฟ้าวโทรมาอั่นแก้บน
อ๋อ อันนี้สงสัยเพิ่นย้านบ่มาว่าสองใจเด้อว่าสิไปรึบ่ไปน้อเจ้าของว่าจั่งซี้นะ
อืม โอ้ยเพิ่นนำอีหลีเด้
คิดในใจ
อืม
คิดในใจนะเพิ่นเลยไปนำเป็นเด็กน้อยแหมเลยหมู่เว้าให้หมู่ฟังสิ
นั่นว่าแล้ว
อืม
ไปรึบ่ไปไปแล้วว่าเพิ่นว่า <laughs> เอาโอ้ย
มื้อนี้วันพุธเนาะจ้าเนาะ
จ้าวันพุธ
ออกจักโตแล้วนั่น
ตำเล่าวตำเล่าวขอสามตัวตรงๆเด้อปู่ย่าเอ้ย
ตำลาวตำลาว FC
ตำเล่าวตำเล่าวมีหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้ว
ตำลาวตำไทยไปนำกันได้เนาะ
สามารถไป
มันนะมันก็ว่านะ
แม่ชอบไหม
เพิ่นขอตำ
ชอบ
ชอบเจ๊ชอบไหมครับผม
ลาวตำไทยเนาะค่ะ FC กาฬสินธุ์
ชอบค่ะ สวยมากเลย เลขสวยมากปู่ย่าให้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกหกเนาะค่ะ
นี้
FC
ไปเลย
สวยมากค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อปู่ย่า.